เป็นแบบฝึกหัดที่ 11.1 นะคะ ข้อ 1 นะคะ ให้คำนวณเลขออกซิเดชันของธาตุในสารที่กำหนดให้ ข้อแรกนะคะ เป็นหาแคลเซียมในแคลเซียมคลอไรด์ L2 นะคะ เราก็หาตัวคลอไรด์ก่อนนะคะ คลอรีนตัวเดียวนะคะ -1 มี 2 ตัวคูณ 2 รวมได้ -2 แคลเซียมนะคะ -2 ประจุรวมได้ 0 เพราะฉะนั้นแคลเซียมเป็นบวก 2 ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ เป็นหา คลอรีนในเปอร์คลอเรตไอออนนะคะ ClO4 ลบ เราหาออกซิเจนก่อนนะคะ ออกซิเจนตัวเดียว -2 มี 4 ตัวคูณ 4 ได้ -8 นะคะ -8 แต่ว่าประจุรวมนะคะเป็น -1 เพราะฉะนั้นคลอรีนตัวนี้เป็นบวก 7 ค่ะ บวก 7 -8 ได้ -1 นะคะ ข้อ 1.3 นะคะ ให้หาไนโตรเจน ในแอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ NH4Cl หาคลอรีนก่อนนะคะ คลอรีนตัวเดียว -1 ไฮโดรเจนตัวเดียวบวก 1 มี 4 ตัวคูณ 4 รวมได้บวก 4 บวก 4 -1 เพราะฉะนั้นไนโตรเจน -3 นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ให้หา กำมะถันในเปปตะไทโอเนตไอออนนะคะ S4O6 2 ลบ ออกซิเจนตัวเดียวนะคะ -2 มี 6 ตัวคูณ 6 ได้ -12 ประจุรวมเป็น 2 ลบนะคะ เพราะฉะนั้นซัลเฟอร์ 4 ตัวต้องเป็นบวก 10 หาซัลเฟอร์ตัวเดียวนะคะ ก็เป็น 10 ส่วน 4 ได้ 5 ส่วน 2 ค่ะ ข้อ 2 นะคะ เขาถามว่าปฏิกิริยาใดเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ ปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ เราก็ดูว่ามีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงไป 2.1 นะคะ มีคอปเปอร์ไอออน ทำปฏิกิริยากับซัลเฟอร์ไอออน ได้ผลิตภัณฑ์เป็นคอปเปอร์ซัลไฟด์นะคะ เราก็หาเลขออกซิเดชันของทีละตัว คอปเปอร์ตัวเดียวบวก 2 ซัลเฟอร์ตัวเดียวลบ 2 คอปเปอร์กับซัลเฟอร์หาซัลเฟอร์ก่อนนะคะ ซัลเฟอร์อยู่หมู่ 6 มีเลขออกซิเดชันเป็นลบ 2 ส่วนคอปเปอร์เป็นโลหะนะคะ มีเลขออกซิเดชันเป็นบวก 2 เพราะฉะนั้นข้อ 2.1 นะคะ ไม่มีตัวไหนที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนนะคะ ไม่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ 2.2 นะคะ N2H4 ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น แก๊สไนโตรเจนนะคะ แล้วก็น้ำ เราก็ค่อยๆหาทีละตัวนะคะ ไฮโดรเจนกับไนโตรเจน เราหาไฮโดรเจนก่อนนะคะ ไฮโดรเจนตัวเดียวบวก 1 มี 4 ตัวคูณ 4 รวมได้บวก 4 นะคะ เพราะฉะนั้นไนโตรเจนน่ะรวมก็ต้องลบ 4 ด้วย แต่ว่ามี 2 ตัวไนโตรเจนตัวเดียวก็เป็นลบ 2 นะคะ ออกซิเจนนี่เป็นธาตุอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นมีเลขออกซิเดชันเป็น 0 ไนโตรเจนตัวเดียวเป็นธาตุอิสระเหมือนกันนะคะ มีเลขออกซิเดชันเป็น 0 ค่ะ ไฮโดรเจนตัวเดียวบวก 1 ส่วนออกซิเจนเป็นลบ 2 นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีจับคู่นะคะ ไนโตรเจนคู่กับไนโตรเจน ออกซิเจนคู่กับออกซิเจน ไนโตรเจนนะคะจากลบ 2 เหลือ 0 เลขออกซิเดชันเปลี่ยน ออกซิเจนนะคะจาก 0 เป็นลบ 2 เลขออกซิเดชันเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ ข้อ 2.3 นะคะ Cr2O7 ไดโครเมตไอออนนะคะ ทำปฏิกิริยากับไฮดรอกไซด์ไอออน 2 ตัวนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นโครเมตไอออน 2 ตัว
เดี๋ยวนะพี่ตังหาให้ก่อน
ทำปฏิกิริยากับได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำนะคะ หาเลขออกซิเดชันทีละตัวนะคะ ออกซิเจนตัวเดียวลบ 2 มี 7 ตัวเป็นลบ 14 แต่รวมได้ 2 ลบนะคะ เพราะฉะนั้นโครเมียม 2 ตัวต้องเป็นบวก 12 2 ตัวบวก 12 ตัวเดียวก็เป็นบวก 6 นะคะ ไฮโดรเจนบวก 1 ออกซิเจนลบ 2 นะคะ ออกซิเจนตัวเดียวลบ 2 มี 4 ตัวรวมได้ลบ 8 แต่ประจุรวมเป็น 2 ลบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเดียวบวก 6 ค่ะ
หนังสือไม่ได้มาหรอก มาได้แค่แบบสอบ
ไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะคะ ไฮโดรเจนบวก 1 ออกซิเจนลบ 2 ค่ะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะคะไม่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้หนังสือมาที่บุก
ข้อ 2.4 นะคะ เป็นไฮโดรคลอริกค่ะ
แต่มันอยู่ที่บูมหรือเปล่า ลองหากัน พี่ถึงสาระมาเหรอ อืม หนังสือบ้านของเรียนมาบุญครองปะ
ไฮโดรเจนตัวเดียวนะคะบวก1คลอรีนลบ1ออกซิเจนตัวเดียวลบ2มี3ตัวลบ6นะคะโซเดียมตัวเดียวบวก1มี2ตัวบวก2นะคะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนตัวเดียวเป็นบวก4ค่ะ โซเดียมบวก1คลอรีนลบ1นะคะไฮโดรเจนบวก1ออกซิเจนลบ2ออกซิเจนตัวเดียวลบ2มี2ตัวลบ4คาร์บอนเป็นบวก4เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะไม่มีตัวที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงไป ข้อ3นะคะเขาให้เราระบุตัว reduce ตัว oxidize พร้อมทั้งเขียนสมการแสดงครึ่งปฏิกิริยา oxidation ครึ่งปฏิกิริยา reduction จากปฏิกิริยา redox ที่กำหนดให้นะคะ ข้อแรกปฏิกิริยา redox ที่กำหนดให้นะคะเป็นนิกเกิลทำปฏิกิริยากับ ไฮโดรเนียมไอออน ได้ผลิตภัณฑ์เป็น นิกเกิลไอออนนะคะกับแก๊สไฮโดรเจน เราก็หาเลขออกซิเดชันของแต่ละตัวก่อนนิกเกิลเป็นธาตุอิสระมีเลขออกซิเดชันเป็น0นะคะไฮโดรเจนตัวเดียวบวก1นิกเกิลตัวเดียวบวก2ไฮโดรเจนเป็น0นะคะเสร็จแล้วก็จับคู่นิกเกิลคู่กับนิกเกิลไฮโดรเจนคู่กับไฮโดรเจนนิกเกิลนะคะเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงจาก0เป็นบวก2เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชัน เพิ่ม ไฮโดรเจนนะคะจากบวก1เหลือ0เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันลด เลขออกซิเดชันเพิ่มนะคะเป็นปฏิกิริยาให้อิเล็กตรอนปฏิกิริยาออกซิเดชัน และเป็นตัว reduce นะคะ ส่วนไฮโดรเจนนะคะเลขออกซิเดชันลดรับอิเล็กตรอนเป็นครึ่งปฏิกิริยา reduction แล้วก็เป็นตัว oxidize นะคะ เขียนครึ่งปฏิกิริยานะคะนิกเกิลเนาะ ให้อิเล็กตรอนนะคะก็จะได้นิกเกิลไอออน กับ อิเล็กตรอน ส่วนครึ่งปฏิกิริยา reduction นะคะก็จะได้ ไฮโดรเนียมไอออน รับ อิเล็กตรอนนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊ส ไฮโดรเจนค่ะ นิกเกิลนะคะเป็นตัว reduce ส่วนไฮโดรเนียมไอออนนะคะเป็นตัว oxidize 3.2 นะคะ มีตะกั่วทำปฏิกิริยากับซิลเวอร์ไอออน ได้ ผลิตภัณฑ์เป็น ตะกั่วไอออนนะคะ ทำปฏิกิริยากับโลหะ ซิลเวอร์ เหมือนเดิมเราก็หาเลขออกซิเดชันของแต่ละตัวนะคะ 0 บวก 1 บวก 2 0 เสร็จแล้วก็จับคู่ เซตแรกนะคะ ตะกั่วจาก 0 เป็นบวก 2 เลขออกซิเดชันเพิ่ม ให้อิเล็กตรอนเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน และเป็นตัว reduce อีกอันหนึ่งนะคะ ซิลเวอร์จากบวก 1 เหลือ 0 ก็เลขออกซิเดชันลด รับอิเล็กตรอนเป็นครึ่งปฏิกิริยา reduction เป็นตัว oxidize เวลาเขียนครึ่งปฏิกิริยานะคะ เราก็เขียนทีละครึ่งปฏิกิริยา oxidation นะคะ ก็ตะกั่ว ให้อิเล็กตรอนนะคะ ครึ่งปฏิกิริยา reduction นะคะ ก็จะเป็น silver รับอิเล็กตรอนนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น silver ข้อ 3.3 นะคะ ก็จะเป็นโบรไมด์ไอออน ทำปฏิกิริยากับ คลอรีนนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น สารละลายโบรไมด์ กับ คลอไรด์ ไอออนนะคะ หาเลขออกซิเดชันค่ะ ตัวเดียวลบ1 0 0 ลบ1เสร็จแล้วจับคู่เหมือนเดิมค่ะ ลบ1เป็น0เลขออกซิเดชันเพิ่มนะคะ0เป็นลบ1เลขออกซิเดชัน ลด เขียนทีละครึ่งปฏิกิริยาค่ะ ครึ่งปฏิกิริยาแรกโบรไมด์ไอออนนะคะ ให้อิเล็กตรอน ได้ผลิตภัณฑ์เป็น โบรไมด์ กับ อิเล็กตรอน ครึ่งปฏิกิริยา reduction นะคะ ก็ คลอรีน รับ อิเล็กตรอนนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น คลอไรด์ ไอออน ต่อไปเป็นข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 เขาให้เราเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาจากข้อความต่อไปนี้ เราพิจารณาว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์หรือไม่ เพราะอะไร 4.1 นะคะ จะผสมสารละลายเลดทูไนเตรต กับสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์นะคะ เสร็จแล้วมีตะกอนสีเหลือง ขั้นที่ 1 นะคะ เราเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาก่อนนะคะ ตะกอนสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นตะกอนของเลดไอโอไดด์ กับโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ เขียนสมการเสร็จแล้วนะคะ ก็หาเลขออกซิเดชันของแต่ละตัว ออกซิเจนตัวเดียว-2นะคะ มี 3 ตัว ได้-6นะคะ ไนโตรเจนตัวเดียวบวก5นะคะ ก้อนนี้-1แต่ว่ามี 2 ตัวรวมเลยได้-2เลดนะคะ ก็เลยเป็นบวก2นี่นะคะ โพแทสเซียมบวก1ไอโอดีน-1เลดตัวนี้เป็นบวก2ไอโอดีนตัวนี้-1นะคะ เสร็จแล้วจับคู่เลดนะคะ จากบวก2เป็นบวก2เหมือนเดิม ไอโอดีนจาก-1ก็เป็น-1เหมือนเดิม โพแทสเซียมบวก1เท่าเดิม ไนโตรเจนบวก5เท่าเดิม ออกซิเจน-2เท่าเดิม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ไม่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ 4.2 นะคะ เป็นจุ่มลวดแมกนีเซียมลงในสารละลายซิงค์ซัลเฟต เกิดสารสีเทาเงิน ที่ลวดแมกนีเซียมตรงบริเวณที่จุ่มในสารละลาย เมื่อเคาะสารสีเทาเงินออกพบว่าลวดแมกนีเซียมกร่อนไป ขั้นที่ 1 นะคะ เราก็มาเขียนสมการเหมือนเดิม ลวดแมกนีเซียมนะคะ ทำปฏิกิริยากับซิงค์ซัลเฟต โลหะกร่อนไปนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นแมกนีเซียมซัลเฟต กับซิงค์ ที่เป็นของแข็งนะคะ หาเลขออกซิเดชันค่ะ แมกนีเซียม 0 ออกซิเจนลบ2 ซัลเฟอร์บวก6นะคะ สังกะสี บวก2 ออกซิเจนลบ2 ซัลเฟอร์บวก6 แมกนีเซียมบวก2นะคะ สังกะสีตรงนี้เป็น0เนาะ จับคู่นะคะ มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ ข้อ 5 นะคะ โลหะแมกนีเซียมทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกโลหะนะคะ มีแมกนีเซียม สารละลาย มีกรดไฮโดรคลอริก สารละลาย มีซิงค์ซัลเฟต เสร็จแล้วโลหะสังกะสี ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก แต่ว่าไม่ทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมซัลเฟต อันนี้ทำ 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 อันนี้ไม่ทำนะคะ เขาให้เราเขียนสมการแสดงปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้น แมกนีเซียมทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกนะคะ ไฮโดรคลอริกก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนกับคลอไรด์ไอออน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนสมการแสดงปฏิกิริยานะคะ ก็เป็นโลหะแมกนีเซียมทำปฏิกิริยากับไฮโดรเนียมไอออน ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแมกนีเซียม ไอออนเนาะ กับ แก๊สไฮโดรเจน ดูสมการด้วย แมกนีเซียมนะคะทำปฏิกิริยากับซิงค์ซัลเฟตเนาะ ก็จะเป็นโลหะแมกนีเซียมนะคะ ทำปฏิกิริยากับซิงค์ไอออน ได้ผลิตภัณฑ์เป็นแมกนีเซียมไอออนนะคะ กับ โลหะสังกะสี ต่อไปนะคะก็เป็นสังกะสีทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกเนาะก็โลหะสังกะสีนะคะ ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเนียมไอออน ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสังกะสีไอออน กับ แก๊สไฮโดรเจนนะคะ ต่อไปค่ะเขาให้เรียงลำดับความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ ตัวออกซิไดซ์ก็ รับ อิเล็กตรอนเนาะ แล้วก็ความสามารถในการเป็นตัว reduce ก็ให้อิเล็กตรอนนะคะ ของใครบ้าง มีของ ไฮโดรเนียมไอออน แมกนีเซียมไอออน ซิงค์ไอออน และ ไฮโดรเจน
เหนื่อยล้า
แมกนีเซียม
พี่เอ๋ทำไร
แล้วก็สังกะสีนะคะ รับอิเล็กตรอนได้เนาะ ก็ต้องเป็นไอออนนะคะ ต้องเป็นไอออนเนาะ
ทำอะไรบ้างไม่รู้
เพราะฉะนั้นอันดับ1นะคะ อันดับ1เลยที่มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนนะคะ
ฮัลโหลเป
อันดับ 1อยู่ที่
้ ค่ะ
ไฮโดรเนียมไอออน
พี่มอนไม่อยู่ค่ะ
รองลงมานะคะเป็นสังกะสี
ทำไมอ่ะเป้
รองลงมาเลยเป็น แมกนีเซียม
แล้วเป้โทรหาแกเขาอะ
ส่วนความสามารถในการ เป็นตัว reduce นะคะ ให้อิเล็กตรอนนะคะ ก็จะกลับกัน
พูดแล้วเสียเลยนึกว่ามอนหลับอยู่ข้างบน โอเค